สตรีมดีครับ แต่งตัวเป็นกระเทยเท่า ลุงกดไปดู
ใครมา อะไรอ่ะ
หนึ่งทิศนะ กงยูหรือกงเต็ก
ไม่มุกเก่าแล้วครับ
มุกซ้ำไหม
ซ้ำครับ
สงสัยไหมทำไมเล่นมุกซ้ำ
ทำไมอ่ะ
ทีมึงยังโง่ซ้ำๆทุกไลฟ์เลย
ก็คือผิดหวังนี่ชุดมีไหมมี
เอ๋
ชุดมี แต่มันไม่ทันมันจะช้าเกินไปมึงต้องเก็บเป็นกำลังใจหน่อย
เหลี่ยม 5-0
เอา มากูใส่ให้ก็ได้สดๆร้อนๆนี่
สอบถามหน่อยครับ ปกติเวลาลุงชักว่าวแล้วแตกลุงเบี่ยงซ้ายหรือขวาหรือตรงครับ
คือถามพ่อมึงนะเบี่ยงซ้ายหรือขวานะครับไอ้ถามเป็นขับมอไซค์เลย
ลุง ลุงวันนี้โคตรหล่อแว่นส่งตาตาส่งจมูกจมูกส่งปากปากส่งตีน
นะ ปากส่งตีนนะครับ
นะครับช่วงนี้ฤดูฝนระวังสัตว์แอบเข้าชักโครกวันนี้ผมเปิดเจอปลาวาฬในชักโครก
ครับ เฮ้ย ปลาวาฬเหรอ
ถ้าเหนื่อยก็พักนะดีตายตายไปเลย
สัตว์เข้าชักโครกมึงเปิดชักโครกเจอปลาวาฬเหรอมึงหลอนเหรอ
ไม่ลงทุนอีกแล้วเอ
มึงรั่วอะไรอี เขาไม่ได้เจองูเหลือมเจออะไรมึงเจอปลาวาฬ ในชักโครก
ทำทรงจะไปทำโลจิสติกเอาออทิสติกไปก่อน ใส่สีไม่ลงทุน
ฉันจะไปเจ้าของฉันจะไปยืนหัวแถว
ดูสงครามส่งด่วนเลยอยากเป็นยูนิคอร์นบ้าง
ที่ เฮ้ยกูก็อยากเป็นยูนิคอร์น
จะได้มีเขาไว้แทงคอพ่อเมืองไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวคอดำ โลกนี้มีกว่า 193 สัญชาติแต่ลุงเลือกที่จะเป็นคนชาติชั่วชาตินรก ลุงเคคะถ้าลุงไปดูบอลข้างสนามเมื่อเกิดการเตือนกรรมการจะวิ่งมากระชากฟันลุงไหมคะ
ครับ ให้มึงกระชากฟันกูนะครับนะฮะนะกระ
ไปติดเบียวข้าวโพดซะแล้ว
แม่งกรรมการเป่าปี๊ดไอ้ลุงเออยู่ข้างๆวิ่งมากระชากฟันแม่งเลยเอาไปเลยฟันลุงเอ
ก่อนไปยืนหัวแถวไปล้างหัวครัวยกก่อนเถอะลุงเบ้ love love
กูไปล้างขนแม่งเลย
ลุงเอขาเวลาฝนตกเปียกๆลุงเอสลัดตัวเอาหรือเช็ดด้วยผ้าคะ
ครับ กูไม่ได้มีขนมึงใช้คำว่าสลัดตัวยาเสพติดวัตถุดิบภายในครัว
ลุงเคยเข้าเซเว่นอยู่ดีๆนึกครื้มใจเห็นพนักงานหล่อดีเลยเปิดคุยโชว์ซะเลยไหมครับ
เฮ้ยพนักงานมึงหล่อจังวะ นี่ดูของกูหน่อยเป็นไง
แก้บนนะเคิร์ฟ
ขอบคุณมากครับนะครับนี่พนักงานมึงหล่อจังวะดูคู่ของกูไปหน่อยเป็นไงนี่น้องพี่เป็นไงมึงหล่อวะ
ตัวเย่ไรอีก
นะครับนะฮะไปเซเว่นอยู่ดีๆเห็นพนักงานหล่อกูโชกซะงั้นน่ะ นะครับพนักงานหล่อจังเลย หล่อวะมึงอ่ะ กูหน่อย
ลุงเอครับลุงรู้ไหมลุงสามารถตบมือข้างเดียวดังได้รู้ไหมทำไง
ว่า ทำไงวะ ทำไงอ่ะ
ขอหนึ่งแปะ นั้นแลหาครับโง่ ลุงสมองเท่าเม็ดแตนครับ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันคิดถึงลุงมากๆเลยครับ
มึงไปเรียกใครสมองทำไม่แต่งอีก
ผมเรียนจบแล้วทำงานมาเพิ่งได้เงินเดือนเดือนแรกมาแบ่งให้ลุงครับ
เฮ้ ย 20 20และ20 กูก็ขับรถดีๆก็เสือกไปมอง
ไอ
แม่งกูก็ไม่น่ามองหรอกจริงๆนะกูก็ขับรถของกูอยู่ดีๆ
ปาขาปาขาไม่ต้องปิดไฟเล่นเกม
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
กูอยากเห็น reaction หน้าส้นทีนแบบเมืองตอนเห็นผี
เครื่อง
ไปดูหนังมาเหรอครับ
ใช่ครับ
โรงหนังเขาให้เอาหมาเข้าโรงได้ด้วยเหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงุ้ยหมา180เซนน่ารัก
มึงไงหมา180เซนนี่
เพิ่งลงจากเครื่องบินอาจจะมีอาการเยสแลก
หนอง
ไม่เชื่อ ออฟตัสนี่ใช่นักเตะลิเวอร์พูลไหมคะออฟตัสซิมิกาด
มุกมึงลึกมากเลยนะครับนี่ไงออฟตัส เสนอหน้าไปทั่ว ไม่ หมายถึงแบบ
ฟยขรวยเดอโฟช
ไม่ หมายถึงพวกมึงอาจจะเสนอหน้ามาหากูอีกไม่ลุงเอหมายถึงพวกมึงหมายถึงพวกมึงน้อง เสนอหน้าไปเรื่อยพวกมึงอ่ะ
ผมเป็นแมวเมวง เมวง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 
แมวผม
ไอสมอง
มึงก็เก่งจริงๆอีกเลยมึงเก่งจริงๆมึงเนี่ย เก่งจริงๆอีแมวมันมึงร้องอย่างนี้
ถึงลุงเอมากค่ะยิ้มกว้างกว้างกว้างหนึ่งที
ขอบคุณ100ด้วยนะครับ
เอาไปครับ 10,000
เฮ้ยเฮ้ย
ยินดีต้อนรับสู่รายการพิสูจน์ใจคนซีซั่น2เพื่อรู้ท้าแท้คน ลุงเอครับเคยคิดเชิงสตาร์ทอัพไหมเอ๊ะถ้าเราขายควยให้เยคณินเราจะได้เป็นหัวแถวไหมนะ เอทำไร
เล่นเกมอยู่อีก มึงเห็นกูทำอะไรกินแตงโมหนึ่งใบ ผ่าไปครึ่งซีกซีกหนึ่งไปทางซ้ายซีกหนึ่งไปทางขวาแล้วก็เก็บของแบบลิซ่า
ไปดู ถอนขนไก่กับขนนกใช้เวลาเท่ากันแต่ไก่ได้เนื้อเยอะกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแชร์ลงกลุ่มคนรักกระบือเผือก
น้องเสียงอะไรในเกม
เพิ่งลงเครื่องมาระวังเจ็ตแลกนะหาแวะปั๊มนอนก่อนไหม
ไม่น้องเสียงอะไรในเกมเมื่อกี้ เสียงอะไรอ่ะ
เอสารภาพมาว่าชอบส่อง IG FC สาวสาวทีรีพายมาขอจากใจ
เกอกูส่องเฮ้ยมันลิซ่าเขาเต้นยังไงวะน้อง
ลุงเอครับอนาคตผมเป็นสปอนเซอร์จ้างลุงได้ไหมครับ
ได้ดีสปอนเซอร์อะไรอ่ะ
แต่ลุงต้องใส่โชว์ในไลฟ์นะคะ
ได้ดี
แบรนด์โอเนตัช จำคำกุไว้นะกุจะทำฟันเหลืองของกูเองกูจะเหลืองกว่ามุง10 เท่าแล้วกูจะกลับมาแปรงฟันให้มุง
น้องน้องน้องมึงอย่าเบี้ยวเป็นฟันเหลืองสิ
ทันเดอร์
ทันเดอร์
ส่งเวต้องทันเดอร์เอ็ก
ทันเดอร์เพจมาอะไรแม่งจะทำฟันเหลืองให้มึงกูจะกลับมาแปรงฟันให้มึงเนี่ย
เลี้ยงข้าว
กูจะหลุดอ่ะ
ข้าวสวย อีกนะ
แต่ละอันน่ะมึงดูมันน่ะ
ผมของลองเสียงหมาหน่อยบอโรเอลบอแอเรวอบอแอ
เนี่ยบอแล้วบอแล้ว
วอบอแอเรวอบอแอ
อันนี้ถือว่าผิดปกติไหม
ขอสเง้นเสื้อลุงหน่อยครับ
ได้ครับ
ไม่ชัดใกล้อีก ใกล้อีก ทีนี้ขอสเง้นหนึ่งเพลง
เดี๋ยวโอ๊ยเนี่ยเห็นไหมทางเงี้ยเนี่ย
เสี่ยวอะไรน่ารัก
อ้าว
เสี่ยวหยู
เอ้ยรถไหลรถไหลไอ้สังเงี้ยเป็นไงอะรถ
ครับสายรายงานว่าข้าวหน้ามีด้านยาบ้าด้านลงเอาลงก่อนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอรายใหญ่
นี่ไง
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปไหนอะครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปไหน
กูบอกให้เลี้ยวซ้ายไอ้คางหลังอูฐ
โอ้โหน้องอิสิริมันด่ากูข้างหลังอูดิ
มีจัมสแกร์นะครับระวังด้วยครับลุงโดนทีหัวพ่อมุงระเบิดแตกตายได้เลยครับ
จริงเหรอ น้องอาจจะเป็นหัวระเบิดแตกตายก็ได้นะครับ เฮ้ย
มันคือแผนของลุงเอในการเก็บยอดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ครับแฮแฮแฮของเอเอเอแฮแฮแฮ
รถของสันติ เอ้ย สันติ สันติกำลังจะเอาแฟดไปส่ง
ฮะ
ใช่
ฮะ
สันติ
ฮะ
รถสันติ
ฮะ
ใช่รถสันติ
เฮา
ใช่เป็นรถสันติกูจำได้
เป็นงันป่ายได้
รถสันติ
เอทำไร
รถสันติกูจำได้
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปหาใครอ่ะ
เลี้ยวไปชนพ่อมุงอ่ะ อ้ายคุอวย คนเอี้ยไรเจอผีกระสือถามปกติไหมเอคอวออายอมาก เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ
ได้กี่โลแล้วละลูก
อะไรอ่ะ
หมายถึงหินปูนอะกี่โลแล้วอ้วน ไหนเมืองลองโทรหาพ่อเมืองใหม่ดิ
ฮัลโหล
เป็นอะไรทำไมไม่โทรข้างเปิดหูอีกละ ลุงเอดูพี่เปาแต่งตัวหมดไปเป็นพันกับคำว่าเอทำไรอิ่มเลยไหมเหลืองเอวิไทม์
ชื่อคุณมันอาจจะ
ลุงเอดูพี่เปาแต่งตัวสตรีมดีครับแต่งตัวเป็นกระเทยเท่าลุงกดไปดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปากระเทยเท่า
ใครมา อะไรอ่ะ
100 เหตุผลที่เราควรดูช่องลุงเอ ผมลืมขอเวลานึก3
เพราะมันอาจ
อาทิตย์นะ นักวิจัยค้นพบว่าการผูกมิตรไม่ใช่การเอาเชือกไปผูกคอตามิตรแต่อย่างใด ลุงเอใส่แว่นอะไรอะครับเลนสีเหลืองด้วยเหลืองเหมือนฟันลุงเลย
มา
ลุงเอมากครับทำให้ผมยิ้มได้ขอ
มึงเถอะ เจอไหมเจอไหมเจอมึงเหรอไอ้ลูกอี
1,000 บาทเพื่อเป็น ขอบคุณ ไว้กูลอก ไอเชี่ยโดทีหนึ่งอ่านทีหนึ่งกว่าจะมาหาจะไปเกิดแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากใจผี ลุงครับผมเพชรอะไรสนุกเพชรกันหยัดผลัดกันเยส
เพชร อันนี้ถือว่าปกติเฮ้ย
ปกติทุกอย่างยกเว้นอลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่นเกมอ้าปากน้ำลายยืด
มึงใครเนี่ย
หนูกระสือเองนะคะลุงเอหนูชอบพี่นานแล้วหนูกำลังบินไปหาค่ะฝากเปิดประตูรถให้ด้วยค่ะ
กูไม่ได้กลัวกูตกใจ มึงจะมาทีตลอดเวลา
สวัสดีครับลุงคู่วายหัวทุยพ่อผมผิดอีกดาแกดอกยรกาท่ากระเหนเจ
เจอไหม มึงอะกูเจอมึงเต็มๆเลย
ยอฟาเหกกฟถามพาม
ถามได้เจอไหมเจอไหม
อ้าววันนี้แต่งตัวเป็นควายหรอครับ
ไม่ใช่ครับ เจอไหมมึงเถอะ
ลุงดูสงครามส่งด่วนแล้วอยากเพิ่มยอดโดให้เท่ากับค่าส่งขั้นต่ำไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันทองหมื่นล้าน
อยากครับ เจอไหมเจอไหมเจอมึงมั้งไอ้
จายามานาเลเมามียากนา
กูบอกกูไม่ชินมึงก็ขยันลุกอีก
อาเจ เทอูอานานา
กูบอกกูไม่ชินผีมึงออกตลอดเวลา
นามียาโออากันถ้าลุงเอได้ไปดูหนังกับสาวสุดที่สุดในโลกลุงจะดูหนังไรครับ หนังหน้าตัวเอง ข้าพเจ้าปรีชาขอท้าทายพูดผีวิญญาเรร่อนผีตายโหงตายท้องกลมออกมาไม่มาไม่ต้องไปเกิดใหม่ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเฉาก๊วยสักถ้วยชื่นใจแม้อากาศไม่ร้อนก็ทานกันได้นะครับ ดูลุงมานานขอโปรโมทหน่อยนิยายขายดีเกิดใหม่ทั้งที่หาตะเวนฮีหมาเหย็ดอ่านต่อได้ที่พ่อเมืองเอ ลุงเอเคย
นี่ยายมึงฝากกันอย่างนี้น้องกูยิ่งกลัวผีมึงอย่าทำกูหลุด
เห็นผีแล้วเอาแท่งพันปักษา ยัดรูหัดสามมิติไหมครับ
น้อง มึงอย่าทำกูหลุด แม่ง
ไอเอ
เอพอแล้วครับพี่มาติน
กุลเชื่อจริงๆกระโดดตัวพุ่งเป็นจรวดขนาดนั้นยังจะถามคนดูว่าปกติไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมระบบดีดสมองตัวเอง สแกนหน่อยไอลุงเอ
เฮ้ยขอบคุณมาติน1,000เดี๋ยวก่อนนะมาติน เดี๋ยวเล่นให้มันจบลูปก่อน
ลุงครับซีรีส์ที่ลุงบอกติดตอนนั้นชื่อเรื่องว่าอะไรหรอครับอยากดู
เดี๋ยวติดไว้ก่อน เอ้ย
มาทำงานกับผมไหม บริษัทฟันเหลืองไม่จำกัดสโลแกนฟันขาวไม่เป็นไรเดลเติมใยที่ฟันเอง วะอยากเย่เจ้ปากแดงเด็กเสียด้วยทำไงวะ มัวแต่มองโดไม่มองทาง ลุงเอครับไว้เดมันมีพาหนึ่งกับภาคสองครับภาคสองผีเยอะกว่าภาคแรกจะมีพานโรงตามเราครับภาคสองมีผีแทน ลุงเอครับถ้าเราชอบเขาเขาก็ชอบเราแต่รักกันไม่ได้อันนี้เรียกว่าอะไรหรอครับ
กูผิดอะไรวะ
ลุงเอครับผมเรียนอยู่แล้วเกิดอาการสงสัยเลยเดินไปตบหัวอาจารย์แล้วถามว่าเคยดูตีสิบไหม
ครับ น้องมึงสงสัยเขายกมือถามไม่ใช่ตบหัวแล้วถามเคยดูตีสิบ
ลุงหน้าครับ
มึงสงสัยอาจารย์
ผมเคยแข็งแล้วครับ
เคยดูตีสิบไหม อาจารย์สอนสูตรคณิตอยู่ เคยดูตีสิบไหม
ทีมฟุตบอลทีมไหน
ปกติไอ้เนี่ย
ลุงเอครับ HBD เพื่อนผมหน่อยครับชื่อเกณฑ์ขอแบบเสียวๆ
ปกติ เฮ้ย เข้าใจละ พอชนแล้วมันจะมีวึบฟึบฟึบฟึบกะจังหวะ น้อง
ถือสงสารลุงเอเอาลิ้นสแกนให้หน่อย
ต้องชนก่อนทีนึงกูจำได้ละ
หนูยแกสตรีมเมอร์ดารา มีการออกกองถ่ายงาน เห็นใจเธอคงจะเหนื่อยมาก เขาใช้ไปไถนาเหรอ
ใช่ เจ๊ใช้ไปไหนนะ
แค่ทำไมคางแยก เก๊กทำควยไรของมึง กงยูหรือกงเต็ก
ไม่มุกเก่าแล้วครับ
มุกซ้ำไหม
ซ้ำครับ
สงสัยไหมทำไมเล่นมุกซ้ำ
ทำไมอ่ะ
ทีมึงยังโง่ซ้ำๆทุกไลฟ์เลย เอนองรักหน้ามึงเหมือนอึ่งอิหร่าน คอก็ยานคังยื่นเหมือนควยหมี ทั้งนิสัยสันดานก็อัพพรี ไม่มีเฮียอะไรดีบ้างเลย วันนี้คอสเพย์เป็นอึ่งไข่เบียวขึ้นอืดตรอครับ
ดนตรีมาอย่างนี้
ลุงเชื่อว่าผีมีจริงไหม
ตัวอะไรอีกอ่ะ
ผมเจอมาแต่ตัวจู่ๆก็มีกลิ่นลอยๆมาผมมั่นใจมาก
โอ้ยตัว
หมา เอเสียง Discord มึงดังอะมึงช่วยปิดการแจ้งเตือนได้ไหมครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากใจ FC ผู้น่ารักเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ลุงเอครับ ยื่นหน้ามาใกล้ๆหน่อย
ตัว
และถูกกลับแทงหน้าแล้ว
เนี่ย ตัวอะไรอีก
ขายม้านินมังกรหาเลี้ยงสุดสาครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดสาคร
โอ้โห ตัว อีกวะเนี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระอภัยจาไม่ดี
มึงตัวอะไรอีกวะแป๊บซี่แมนเหรอ
หมายสี่เหลี่ยมสุนทรวัน
มึงใครอ่ะ
เอเคยคิดเชิงอนาคตปะแบบชากว้าวใส่ทิชชู่แล้วรีบวิ่งเอาลูกๆเราไปสมัครเรียนเลย
อ่ะ อนาคต เชิงอนาคตรีบเกินชูใส่ที่ชู พาไปสมัครเรียนแล้ว มึงยังมาอีกเหรอเอากูไม่เจอ มึงยังไม่ไปเหรอ
ลุงเอดีใจกับผมหน่อยครับ ผมจะเป็นพ่อคนแล้วน้องสาวผมท้อง4
กูไม่ดีใจอะไรทั้งนั้นล่ะ ดิ
เดือนแล้ว
กูไม่ดีใจอะไรกับมึงล่ะไม่เจอ มึงอยู่ไหน มึงอย่าเพิ่งมา กูไม่เจอ ไหนอะ ไหนอะ นี่ไง นี่ไงไหนอะไหนอะโอ้โห คอกระตุกเลยแม่ง เจอแล้วอี คอกูกระตุกเลยลุย เจอมึงเถอะ